สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้าทุกคน สบายดีจ้าพี่น้องทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยน้ำเด้อ มามากินข้าวนำกันเด้อจ้า มื้อนี้กินข้าวกับ ไส้ตันเด้อกับแจ่ว
ไส้ตันลวก
ลวกต้มเปื่อยเลยแหละ
ลวกไส้ตันต้มเปื่อย อันนี้เราต้มมาแล้ว
แจ่วเด้อแจ่ว แจ่วแซ่บๆ
ต้มเปื่อยแล้วกินพอดีกึ่ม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 
อืม
กินกับน้ำจิ้มแจ่ว
มีจิ้มแจ่วแล้วก็มีซีฟู้ดด้วยนะ เขาชอบซีฟู้ด
อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
แจ่วก็มีซีฟู้ดก็มีจ้า มากินด้วยกัน มามามากินด้วยกันเด้อพี่น้องทั้งหลาย คุณพี่ที่อยู่เมืองนอกจ้า
ใช้มือเลยปะ
กินข้าวด้วยกันจ้าวันนี้จ้า ไส้ตันลงมือเลย
ใช้มือเลยนะ ห่อดีกว่า ใช้มือมันถนัดกว่าพี่น้อง
กินข้าวนำกันเด้อจ้า ทางเมืองนอกหนาวบ่จ้า อยู่กรุงเทพก็ อากาศเย็นๆเด้อ
ยี่สิบสององศา
แต่อยู่บ้านฝั่งลาวก็ เย็น อากาศเย็นอากาศเย็น
อืม
สวรรณเขตอากาศเย็นนะ กินใส่
อืม
กินใส่ ใส่จิ้มแจ่วแซ่บ
อืม
มันนั่งกับแจ่ว อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ชอบจิ้มแจ่วแซ่บกว่า
มันจะน้ำกรุบกรุบกรุบอ่ะกำลังดีเลย
เราข้าวเหนียวแล้ว
ข้าวเหนียว โอ้แซ่บ
ขอตุยแจ่วจักบาทไหม
ได้ไหมน้องต้องจำแบบนี้
แจ่วแซ่บดีอยากสดได้ป่ะ
อืม บางคนก็จะกินอย่างใส่ย่าง
ย่างก็แซ่บ
ย่างมันหอม
น้ำหอมแต่บ่มักย่างมันเหนียว
ย่างมันจะเหนียว
กินแบบนี้อร่อย
แต่เรามาต้ม ต้มน้ำมันจะกินเวลากินมันจะดังมันจะหนึบหนึบหนึบหน่อยนึง
ขอซีฟู้ดสักบาทดิ
ใส่ย่างต้องกินตอนร้อนๆ
อร่อยเวอร์วัง
อืม
แซ่บไปคนละแบบเนาะ แบบหนึ่งก็ซีฟู้ดแบบหนึ่งก็แจ่วหวาน ได้สองรสชาติเลยเด้อ ครับ ผัวเมียพากินมาสั่น
ผมยังพาสวดอยู่เรื่อยเลยเนาะ อืม
พากินอีกแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่เมืองนอกจ้า
เผ็ดแล้วเด้อพี่น้องเผ็ดแล้ว
มามากินน้ำกัน สักบาทนะ แบบนี้ชอบคนนะ
อืม โอ้เผ็ดเผ็ด เผ็ดพี่น้องเผ็ด อืม กำลังดีเลย
อืม งาบ
อืม
อยากไปนั่งกินอยู่ทุ่งนาด้วยเนาะ
เอางั้นบอก เดี๋ยวกลับบ้านจะพาไปกิน กลับบ้านจะพาไปกินอยู่ทุ่งนา บอกไลค์ก็กินฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย
ต้มใส่ใส่ใบมะขามอ่อนเนาะแซ่บแซ่บ
ปาดได้บ่
แซ่บหน่อยมาก
แต่มันดีนะมันดังกรึบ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 อร่อยดี อืม นี่ใส่เนาะ อืม อืม อืม
อืม
โอ้เผ็ดเผ็ด อืม
กินน้ำกันเด้อแซ่บแซ่บ ยั่ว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  แบบนี้เด้อจ้ะแซ่บ มักแจ่วแจ่วแซ่บดู
บักพริกขั่วพี่น้องบักพริกขั่วใส่กับน้ำมะขามจักหน่อย ใส่น้ำ ปลาแดกลงจักหน่อยหนึ่ง อืม
มื้อนี้พากินแต่ใส่บ่มีผักนะ
ผักบ่หลายมื้อนี้
กินใส่เป็นโลเลยอ่ะ ต้นต้นอะไรไม่ใช่ มาจ้า บาทหนึ่งเด้อ อืม อืม
อืม เดี๋ยวปากพี่น้อง
อืม
อืม
ใส่ตันใส่ตัน ใช่ค่ะ จิ้มแจ่วด้วยเขากันดีกว่าซีฟู้ด
เขาจิ้มซีฟู้ดกัน
เอาไปเลยยวบยวบไปเลยจ้า เอาสิ
เหมือนได้พี่น้อง
ป้าดาพิจัดเพชรนะจ้ะ
เผ็ดดิ
มาบ อ่า อือหือ ตอนนี้เถียงเมียไม่ทันใช่ไหม
อืม
ตอนที่เคี้ยวนี่เถียงเมียไม่ทันแน่นอน ครับครับครับ
โอ้ยแซ่บพี่น้องแซ่บ
ครับเหรอ
อืม
ขอสักบาทไหมอ่า แซ่บ ไม่เป็นไรครับ อืม
อย่าลืมได้พี่น้อง อุ้ย
มองเป็นกับแก้มอย่างนี้เลย
อืม ได้น้ำเย็นๆเนาะ อุ้ยจ้า
ต้องกินข้าวเลยโลนึงว่ะ แซ่บแซ่บมาเด้อมากินด้วยกัน เมืองนอกเมืองไทย พี่น้องทางลาว
ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บมากเลย
ห่อผัก ต้นแก้ว อืม
โอ้ แซ่บแซ่บเกี่ยงตับอืม จ้าฝากสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ ที่เป็น ที่เป็นกำลังใจให้พวกหนูนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผัวเมียดูโอด้วยนะคะ
จ้า
แล้วจะพาแซ่บๆอีกต่อไปนะคะว่า ตามต่อไปว่าจะเป็น ต่อไปเราจะเป็นเมนูอะไรมากินให้ดูค่ะหรือไม่ก็จะชวนเข้าครัวกันนะคะชอบแบบเข้าครัวหรือว่าชอบแบบทำกับข้าว
เมนู
หรือว่าแบบกินเนาะ ยังอีกหลายๆเมนูที่ ยังไม่ได้พาทำค่ะ ช่วงนี้ก็พากินไป <laughs> เรื่อยๆ เดี๋ยวพา บางช่วงจะพาเข้าครัวนะคะ จะทำคลิปดีๆออกมาให้ดูนะจ๊ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
แล้วก็
ฝากช่อง
ฝากช่องทาง YouTube ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์
กี้ส้มตำทาง YouTube ด้วยนะจ๊ะ ติดตามทาง YouTube กี้ส้มตำแฟมิลี่นะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ
Facebook ก็มีนะ Facebook
Facebook ก็มีของกิกี้จ้า
กีกี้
บ๊ายบา
กีกี้ กีกี้
ย
ครับ บ๊ายบายครับ